สวัสดีครับ มาพบกับช่อง R9 Channel ครับ คลิปนี้เกิดอุบัติเหตุครับทางรถมอเตอร์ไซค์ครับหรือรถจักรยานยนต์ครับ ก็ตกหลุม รถ ถลายนะครับ ความเสียหายของรถก็อย่างที่เห็นครับในคลิป ซีกขวาก็จะไปเกือบทั้งแถบนะครับผม ก็ยังดีว่า รถไม่พลิกตะแคงไม่งั้นจะเสียหายเยอะกว่านี้ครับอันนี้ก็จะเป็นหนักทางฝั่งด้านขวา ก็จะมีพวก โครงหน้ากากพวก ก้านเบรก แฮนด์คด สายคันเร่ง ถลอกเข้าเนื้อนะครับพักเท้าหัก ท่อ แล้วก็ เบรกเท้าอะไรก็ซีกขวาส่วนใหญ่ครับซีกซ้ายก็จะมีนิดหน่อยก็คือคันเกียร์คด หลังจากสำรวจความเสียหายเสร็จก็ เดินทางไปเบิกอะไหล่ที่ศูนย์บิ๊กวิงนะครับบิ๊กวิงเลียบด่วนรามอินทรา ก็คิดว่าอะไหล่น่าจะครบเพราะเป็นศูนย์ใหญ่ครับก็เข้ามาที่ศูนย์กัน มาทำการ เบิกอะไหล่เพื่อที่จะ ซ่อมเองนะครับคิดว่า น่าจะ ทำเองได้ครับไม่งั้นน่าจะ เสียค่าใช้จ่ายเยอะครับ เพราะว่ายังไม่มีอะไรที่แบบ คดหรือหักหนักหนาถึงต้องถึงมือช่างครับก็เลยลอง ศึกษาแล้วก็ลองทำเองดูครับเพราะว่า ใช้เวลารักษาตัวนานครับ พอออกมาก็ เริ่มดำเนินการ ก็เข้ามาที่บิ๊กวิงนะครับจะเข้าไปที่ห้อง เบิกอะไหล่กัน โชว์รูมก็คนไม่ค่อยเยอะนะครับที่มาเบิกก็เข้าไปถึงก็ ผมก็ได้ ทำ เรื่องเบิกเลยก็รายการเบิกที่เบิกมาครับ ตัวนี้ใช้เวลาเบิกอยู่ประมาณอาทิตย์นึงนะครับวันที่เข้ามานี่ก็คือมาทำรายการจ่ายมัดจำไว้วันนี้ก็คือเข้ามารับอะไหล่อีกทีหนึ่ง ก็ได้ไป2กล่องใหญ่ๆครับ ก็หมดไปหลายพันอยู่ ตอนนี้ก็ทำการเช็ค อะไหล่ก่อนที่จะรับกลับนะครับ 2 กล่อง ครบถ้วนก็ เริ่ม ซ่อมกันแล้วครับ อันนี้ก็จะทำ เป็น คลิป ไวหน่อยนะครับ เพราะว่า ดำเนินการซ่อมอยู่ 2 วันครับ ด้วยอุปกรณ์ เครื่องมือไม่ครบแล้วก็ บางชิ้นบางอันก็ค่อนข้างจะถอดยากครับ ทำเองเราไม่ได้มืออาชีพก็จะช้าหน่อยครับ อันนี้ก็เปลี่ยนพวกชุดบนกันครับ เป็นแฮนด์แล้วก็ต้องถอด ตัวชุดโครงหน้ากากออกทั้งหมดนะครับ น็อตบางตัวก็เอาไม่ออกก็จะใช้เวลาหน่อยครับ ใช้ความพยายาม แต่โชคดีที่ได้อะไหล่มาเกือบครบนะครับผม เราซ่อมแค่รถให้มันสตาร์ทติดใช้ได้ก่อนนะครับ บางตัวที่ เล็กๆน้อยๆก็จะใช้ไปก่อนนะครับ อันนี้จอดไว้นานประมาณ 3 เดือนก็แบตเตอรี่ก็เรียบร้อยครับ ก็เลยต้องมี การ switching ชาร์จไว้ แต่จริงๆแล้ว ชาร์จไปแล้วนะครับ ก็ผลสรุปคือไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเบิกแบตใหม่เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ ตกประมาณเกือบ 3,000 ครับ ยังไล่ชุดหน้าอยู่เลยครับ ถอดหมดเลย เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนโครงหน้ากาก โครงหน้ากากโครงไมค์ ทำได้ก็เซฟงบประมาณไป ได้เยอะ เยอะมากครับ เราก็เบิกชิ้นที่เรา วิเคราะห์แล้วว่ามันน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ จะมาเสียเวลาอยู่ชุดหน้าพอสมควร จากนั้นถอดได้ก็เนี่ยมาไล่เปลี่ยนลูกยางไล่เปลี่ยนอะไรจากโครงไมค์ก่อน เปลี่ยนของแท้นะครับ ดูแล้วราคาไม่ได้ สูงมากก็เลยยอมเปลี่ยน จะได้จบๆเนี่ยครับ หลังจากดำเนินการไป 2 วันก็วันนี้เสร็จแล้ว เอารถออกมาทดลอง แบตใหม่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ใส่กระจกอะไรให้เรียบร้อย ร่องรอยถลอกไว้เดี๋ยว รองบประมาณแล้วค่อยทำเพราะตอนนี้ก็สามารถ กลับมาใช้ได้ ปกติก็ ใช้ไปก่อนครับ ดีกว่าจอดแล้ว ทิ้งเสีย ยาวๆ สมบูรณ์ครับ ไม่มีอะไร คดหรือว่าอะไรก็โชคดีไปครับ แต่คนนี่ หนักหนาครับใส่เหล็กถอดเหล็ก ปัจจุบันยัง เดินยังไม่เต็มร้อยครับ ก็ออกมา ทดสอบ ขี่โชว์หน้ากล้องหน่อยครับ ว่าสำเร็จแล้วครับ ตัวนี้จะเป็น HONDA CB 500F นะครับผม 500cc ถ้า คลิปเป็นประโยชน์ยังไงหรือว่า ใครมี ข้อสอบถามยังไงก็ ทักมาในคอมเมนต์นะครับ